คนวันนี้ผมตื่นเช้ามาแหกขี้ตามาตั้งแต่ตี 5ดูสิทุกคน ยันเช้ายันสว่างแล้ว ผมก็ยังยืนอยู่ตรงนี้อยู่ วันนี้ผมจะต้องรับศึกหนักในการรับลูกค้าประมาณ100กว่าห้อง แล้วก็ตีกอล์ฟอีกประมาณสัก50-60 คน ในการรับผู้โดยสารวันนี้แล้วก็ลูกค้าวันนี้ที่จะเข้าพักห้องโรงแรมอันสุดหรูของเราวันนี้ดูสิทุกคนโอ้มันช่างเป็นอะไรที่วิเศษสุดมากเลยวันนี้ดู แล้วก็จะมีรถวิ่งกันทั้งวัน ลูกค้าทั้งจะมาตีกอล์ฟแล้วก็มาพักทานอาหารเที่ยวสวนสัตว์กัน ดูสิทุกคนโอ้ดูการที่เพื่อนๆจะต้องมาดูลูกค้าผมเข้าห้องพักวันนี้ ดูลูกค้าที่จะต้องมาอยู่ชิงช้าเล่นกันอย่างสนุกสนานดูสิทุกคน ผมก็ได้ให้เพื่อนๆเห็น ช่วงเช้าของผมก่อน มันช่างเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยดูสิ ส่วนพวกช่างก็จะวิ่งเช็คระบบไฟกันทั้งวัน
เชฟโรเลตสีน้ำตาล
มีทั้ง
ที่ธุรการขับรถ
เด็กฝึกงานทั้งช่างเก่า ก็จะเข้ามาอยู่ณจุดนี้ เพื่อมาหาเงินกันเอาไปเลี้ยงไส้เลี้ยงพุงกันในแต่ละวันดูสิทุกคนโอ้โดยเฉพาะกับผม ผมเองก็จะได้เงินตัวนี้เพื่อพยาไส้อันที่จะขาดของผมเนี่ยให้มันได้ต่อชีวิตไปอีก วันพรุ่งนี้เราก็จะมีพลังมาทำงานต่อ ในแต่ละวันของเรา เราก็จะทำงานไปเรื่อยเปื่อยยืนคุยกับลูกค้ามั่วซั่วแบบผิดถูกชั่วดีก็ทำไปครับทุกคน เราก็จะคุยถูกมั่งผิดมั่งกับคนต่างชาติของเรามีทั้งอินโดนีเซียมาเลเซียแล้วก็ยุโรปก็จะมีสหราชอาณาจักรอาหรับเอมิเรตส์มากันครับทุกคน เราก็จะได้เห็นการทำงานของรีสอร์ทแห่งนี้ที่ทุกคนใฝ่ฝันหามาเพื่อจะเก็บสตังค์เพื่อมาชมโฉมงามอันที่สวยที่สุดในใจของเราแล้วก็เก็บภาพสวยๆกลับบ้านไปฝากเพื่อนโชว์เพื่อน
ฟอร์ดเรนเจอร์สีเทา FG 65ลานจอดครับ
ดูสิทุกคนผมก็จะวอรับ28611ครับผมวอ25ได้เลยครับผม ผมก็จะไลฟ์สดไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยครับเพื่อไม่ให้เสียโอกาส